ยินดีต้อนรับเข้าสู่ House of Moon Vietnam Journey EP สี่ ครับ คลิปนี้จะเป็นไฮไลท์ของการเดินทางไปซาปาครั้งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะเราจะพาทุกท่านไปขึ้นกระเช้าเยือนยอดเขาที่สูงที่สุดใน Indochina ด้วยความสูง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ยอดเขาฟานซีปัน เมืองซาปา ประเทศเวียดนามครับ สำหรับ สาม อี พี ที่ผ่านมาก็จะเล่าเรื่องราวการเดินทางนะครับ ตั้งแต่การจองตั๋ว การเดินเที่ยว city tour ชมเมืองซาปา หรือบรรยากาศที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้าน Cat Cat Tourism Village ดูคลิปนี้จบแล้วไปรับชมเพิ่มเติมกันได้นะครับ
โอเคทุกคน วันนี้เราจะไปขึ้นภูเขาฟานซิงปันกัน
เดินทางเมื่อกี้เป็นไงครับ
ก็ขับมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
ทุกคนดูหมอกสิ ทัศนวิสัย
ห้าเมตร สิบเมตร
นะคะ แต่ก็โอเค ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถละนั่งรถรางมาจากในเมืองได้
ใช่ แต่ว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้
ก็
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
คือ อ่า อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือคนมันเยอะมาก เพราะว่าตัวฟานซีปันเนี่ยเขาปิดปรับปรุงตัวกระเช้าเนาะ
เราเพิ่งเปิดวันนี้เลย
ค่ะแล้วก็เปิดวันนี้เป็นวันแรก
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนก็เลยแบบรอคอยการขึ้นวันนี้มากๆเลยนะ
อ่าฮะอ่า
คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะคะ เราก็เลยอ่าเปลี่ยนแผน ก็คือไม่นั่งอ่ารถรางจากในเมืองมาละมา อ่าก็คือมาตรงนี้เลยเพื่อที่จะขึ้นกระเช้าขึ้นไปเลยนะคะ
หยุดกันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ใช่ครับ ตามที่น้องแพรได้บรรยายให้ทุกท่านฟังนะครับ กลุ่มของผมเนี่ยไปถึงฟานซีปันวันแรกหลังปิดปรับปรุงทำให้เจอคลื่นประชาชนมหาศาลมาก ก็เลยมีเทคนิคในการเดินทางมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูบรรยากาศกันต่อ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลกับเพื่อนๆก่อนนะครับผม วิธีการเดินทางไปฟานซีปันเนี่ยมีทั้งหมดสองวิธีครับ วิธีแรกก็คือเป็นการเดินเท้าเพื่อขึ้นไปพิชิตยอดเขา วิธีนี้ว่ากันว่าต้องเดินจากหมู่บ้านเนี่ยแล้วแต่เส้นทางแล้วแต่ละจุดนะครับ ใช้เวลาแล้วแต่เส้นทางเลย หนึ่งวันถึงสี่วันตามความสามารถของแต่ละคนนะครับ ซึ่งจะต้องมีคนนำทางแล้วก็มีการตั้งแคมป์กลางป่ากันจริงๆจังๆเลยนะครับ ส่วนวิธีที่คนทั่วไป มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เดินขึ้นฟานซีปันก็คือการนั่งกระเช้านะครับผมของบริษัท Sun World Fansipan Legend ซึ่งมีให้บริการเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาก็จะแตกต่างกันตามจุดสตาร์ทครับผม จากในภาพเนี่ยเป็นราคาอัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการให้บริการหลากหลายราคามาก ให้เราดูช่องบนสุดเป็นหลักนะครับ สำหรับวันธรรมดาค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่ขึ้นกระเช้าไปกลับอยู่ที่ แปดแสน ดองนะครับผม ส่วนวันเสาร์แล้วก็วันหยุดพิเศษเนี่ยจะขึ้นมาที่ เก้าแสน ดองนะครับ ถัดมานะครับในคอลัมน์ที่สาม จะเห็นได้ว่ามีบริการอื่นๆอีก ซึ่งในส่วนของรถรางก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่ากระเช้าอีก ผมจะไล่รายละเอียดให้ฟังในลำดับถัดไปนะครับผม การเดินทางขึ้นไป cable car ของ Sun World Fansipan Legend เนี่ยจะมี สอง วิธีนะครับที่จะไป Cable Car Station ก็วิธีแรกก็เดินทางด้วยตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเอง เช่ารถไปเอง หรือเรียกแท็กซี่ไปนะครับผม ไปที่ Cable Car Station ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ หก กิโลเมตรครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยจะเป็นวิธีที่สะดวกกว่าอีกนิดนึง แต่ก็ต้องจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับผม ก็คือต้องนั่งรถรางนะครับจากซาปา Station หรือซันพลาซ่านั่นเองนะครับ ก็คือจุดเดียวกัน โดยการขึ้นรถรางเนี่ยเสียเพิ่ม หนึ่งแสนห้าหมื่น ดองนะครับ ตามตารางที่ขึ้นโชว์อยู่นี่นะครับ เราจะก็จะได้ตั๋วไปกลับจากตัวเมืองซาปานะครับ สรุปนะครับ ถ้าหากเดินทางไปเองเนี่ยจะเสียค่า cable car อยู่ที่ประมาณ แปดแสน ดอง หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม แต่ถ้านั่งรถรางจากตัวเมือง ก็นั่งก็จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ดองนะครับ ก็หรือหรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนช่องทางการซื้อตั๋วก็จะมีการซื้อตั๋วล่วงหน้าผ่านเอเจนต์ต่างๆ หรือจะไปซื้อหน้าสถานีก็ได้ครับ ราคาไม่ต่างกันมาก แล้วแต่ความสะดวกให้ทุกท่านตัดสินใจกันเองเลยนะครับผม แต่ในคณะผมเนี่ยเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเอง เนื่องจากวันนั้นน่ะคิว รถรางที่ซันพลาซ่าเนี่ยคนเยอะมากนะครับผม ต้องรอกันเป็นหลายชั่วโมงเลย ก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่จุดขึ้น cable car ด้วยตัวเองเลยครับ
เลยนะคะ
อือฮึ
อ่าอันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางจริงๆแล้วอ่ะเขาตกแต่งสวยมากเลยนะทุกคน แต่มันคือหมอกมันหนามากจริงมันก็เลยไม่เห็น
ฮะ อันนั้นด้วยแหละ มันเพิ่งเปิดวันแรกเห็นไหม ร้านค้ายังไม่มาเลย
ใช่
คือตอนนี้คือร้านค้าแทบจะยังไม่ได้มาเปิด คนที่เปิดก็คือคนที่พร้อมเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ไป ไปเรื่อยๆ คือเมื่อกี้เราต้องขับรถเข้ามาตรงเส้นทาง อ่า มอไซค์เนาะ
ใช่
ต้องมาทางเมนอะที่รถบัสมันวิ่งกันอะแล้วคือรถมันติดมากครับ
ใช่ แล้วคือมันเป็นทางชันแบบขึ้นเขาแล้วรถก็แบบติดมาก
เออ
แล้วมีรถบัสตั้งสามคัน
ใช่แล้วเราก็ แล้วเราก็เจอทางลับ ซึ่งบังเอิญมาก คือรอบที่แล้วเราก็มาทางนั้น
ใช่
มันจะมีทางหนึ่งเอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้น Google Map ให้ดู เดี๋ยวขึ้น Google Map ให้ดูว่า ทางเนี้ยสามารถแบบเป็นทางไต่ไหลเขามาเรื่อยๆ
ใช
เอ่อ เดี๋ยว อ่า นี่แหละ ที่ขึ้นโชว์กันตอนนี้นี่แหละ
ใช่เลย
นี่เป็นไงล่ะ <laughs> production สุดยอด ก็คือถ้ามาทางทางเนี้ยฮะ มันจะ shortcut มาได้เลยแต่ถนนมันก็จะแคบแคบหน่อย
ใช่ ใช่
เพราะไม่ใช่ทาง main ที่รถบัสพามา แต่มาทางนั้นอ่ะ ทัวร์มันเยอะ ทางนี้ก็ดีกว่า
ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มันก็ดีกว่า
โอเค เราเริ่มเห็นอีกแล้วครับทุกคน เริ่มเห็นแถวอีกแล้ว <laughs> ต่อคิวอีกแล้วล่ะ
อย่าบอกนะว่า
โอ้โห
ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน
อ่าอ่าลุยกัน
ยอดทองกลางเทวดา
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน
ออนคิว
คิวซาปาตอนเก้าโมงเช้าของวันแรกที่
เปิดนะคะ
เปิดครับผม
ไม่ต้องถามว่าเยอะไหม
ก็ไม่เยอะนะทั่วไป ก็ไม่เยอะนะทั่วไปนู่นเลย ท้ายแถวเรานู่น
ข้างหน้านู่น
<laughs> เย้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วฮะ เมื่อกี้ยังไงนะครับ ticket มีสอง
อันนี้ของ
one way two way เหรอ
ใช่ มี one way two way
ก็คือต้องเก็บทิ้งไว้หรือว่ายังไง
เก็บต้องเก็บไว้ครับ
ต้องเก็บไว้นะ ไม่งั้นลงไม่ได้
ใช่
แต่เดี๋ยวนะ ใครขึ้นไปก็ต้องลงไหม <laughs>
มีที่นอนให้กูมั้งตรงนั้น
เอ่อ อาจจะมีที่นอนของพนักงานอยู่ นี่นะฮะ ticket ของเราแล้วก็คิวของเรานะครับ อยู่ตรงนู้นตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เรากำลังรอขึ้น cable car ค่ะ ด้วยความที่คนมันเยอะมากนะ
อ่า
อ่า ตอนเนี้ยเหมือนเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะแบ่งแบบเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเข้าไป
อืม
ตอนเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ยน่าจะมีสองกลุ่มเลย
เออ
ค่ะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะมีอีกหลายกลุ่มด้วยเช่นกัน
เออ ก็คือ คนเยอะจริงครับวันนี้ แต่พอเข้ามาในพื้นที่เขาแล้วอ่ะ เขามีการจัดการที่ค่อนข้างมีระบบ
ดีใช่
อ่า เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยไม่ต้องกังวลว่าถ้ามาเยอะเราจะแบบ มีอะไรกรณีอันนี้ไหมอ่ะ น่าจะไม่มีปัญหา
ใช่
แล้วก็มีแบบ คือข้างบนคนรอคิวนาน พอมาถึงนี่น่าจะแบบเริ่มโมโหแล้ว
เริ่ม
ก็มีคนมาเล่นดนตรีให้ฟัง <laughs> เออนู่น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 
ใช่
เออเขาทำเป็นต้นคริสต์มาสลาย นี่มันลายของ อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อว่า ขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูตลอดทางเลย อ่า มุมนู้นมุมนู้นหันหลังหันหลังเข้า เออ นั่นแหละ อันนี้เราจะได้มองลงไปข้างล่างไง
โอเค อ่ะ นั่งเลยค่ะ
อืม บรรยากาศครับบรรยากาศ อ๋อ ว้า
เมืองในเมืองเรามาลุ้นกันว่า
เมื่อสนิทกับเมื่อสนิท
วันนี้เราจะได้เห็น
หมอก หรือ
หมอกหรือทะเลหมอกหรือ
วิว อันนี้ก็คือ เห็นแค่สายเคเบิลนะทุกคน ตอนนี้
ว้าว
ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเห็นเดี๋ยวขากลับเราจะนั่งริมขอบกระจก
โอเค
เฮ้ย เออ มันเปิดให้เห็นแค่เนี้ย แล้วก็หมอกกลับมาเลี้ยว
มันก็ไหลเรื่อยๆ
อือฮึ ทุกคนครับ เสียงเฮฮากันที่ทดลองเสียงเฮฮากัน เฮ้ย
โชคดีเฉย
เฮ้ย เป็นไง เป็นไงล่ะ
โชคดีเฉย
ของดี ของดีนี่ของดีนะ
ไหนบอกว่าบ่ายพรุ่งนี้วะ
นะ โอ้ ยา ยังไม่ต้องไหว้ยังไม่ต้องไหว้
แล้วเราก็
พระเลย โอ้
โอ้โหขึ้นมาเหยียบเมฆแล้ว
อ่าเป็นไงล่ะ อึมครึมกันทั้งวัน เฮ้ย สุดจริง สุดจริง
เห็นไหมเป็นไปตามที่เราคาดหวังค่ะ
อ่า กูบอกมึงแล้วกู
ก็เขาบอกว่า tomorrow the noon tomorrow
tomorrow sunny นะ sunny พรุ่ง tomorrow ไม่ใช่หรอก โอเค ไม่มีทางไหลขึ้นแล้วแหละ มันน่าจะน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ที่สุดของที่สุด
โชคดียังล่ะโชคดีแล้วนะ อ่า นั่นแหละครับทุกคน บรรยากาศนะครับ ด้านล่างนะครับ หมอกมาตลอดขึ้นกระเช้าก็หมอกมาตลอดนะครับผม แต่ว่านะครับ หมอกมันสูงไม่ถึงยอดเขาครับทุกคน เมฆมันสูงไม่ถึงยอดเขาทำให้คณะของเราเนี่ยที่ได้ไปวันนั้นเนี่ย เห็นทะเลหมอกเต็มๆเลยนะครับ แล้วบรรยากาศก็เป็นแบบในคลิปเลยนะครับผม หลังจากนี้ก็คือแบบ ทะเลหมอกแบบจุกๆแบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องแพรเนี่ยจะพาทุกท่านเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนถึง พิชิตยอดเขาฟานซีปันเลยนะครับผม มาถึงโดยความ สวัสดิภาพและโชคดีสุดๆนะทุกคน โชคดีมาก Fansipan Summit อ่า อ่าขึ้นไปเลย
อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินขึ้นกันเลยนะคะ ใช่ เขาจะสนได้ยังเขาจะสนทำไมเขาไม่สน เราจะขึ้นไปที่ยอดนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินขึ้นกัน เดี๋ยวอันดับแรกมองหาคุณป้าก่อน มาดูทะเลหมอกกัน มันสวยมาก สวยมากมากเลย ว้าว ที่สุดของที่สุด วันนี้ สลายไปแล้ว ไม่โฟกัส ก็
เครื่องบุหรี่ควันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเราต้องขึ้นไปดูสิ
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ไปไปกัน
อย่าอย่ามาหลอกผม
โอเค
ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับทุกคน การพิชิตยอดเขาฟานซีปันเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่ามี cable car แล้วทำไมต้องเรียกว่าพิชิต เพราะว่า cable car นะครับ ไปยังไม่ถึงยอดนะครับผม จริงๆแล้วนะครับในที่ยอดเขาเนี่ยก็มีรถรางบริการอีกครับอ่าอีกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ให้ shortcut คุณเดินถึงยอดได้เลย แต่วันที่เราไปนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ แต่คิวยาวมาก เราก็เลยเลือกที่จะไม่ต่อคิวนะครับ ก็เลยเดินเข้ามานี่ครับ บันไดที่เราถ่ายให้ทุกท่านดูนี่แหละ ชันๆเลยนะครับผม เดินเนี่ยใช้เวลาเดินไปกลับกันเนี่ยน่าจะประมาณสักอ่าถ้าแข็งแรงนะครับ ไปสัก สิบห้า นาที กลับสัก สิบ นาทีนะครับผมอาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อความพร้อมนะครับผมก็คือเดินไปด้วยกินไปด้วยแบบในคลิปเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงครับในขาขึ้นแล้วก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับในขาลง ถ้ายังไงก็ enjoy นะครับทุกคนไม่ต้องแบบฝืนตัวเองมากนะครับ เดินไปเรื่อยๆ สนุกๆครับ
เอาอะไรไหม ใช่ไหมน้อง เราเอาน้ำเปล่าไหม
ยังครับ
ยังเนาะโอเค
โอ้ยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปต่อนะคะ
Ra ngoài đi xuống lại đi, con đứng đây đi, con hỏi lên. Con đứng đây đi.
บางคน เห็นตรงนี้แล้ว คิดว่าตัวเอง ถึงแล้ว บางคนก็ไปถ่ายตรงโน้น แต่ของจริง ตามคุณปาร์คไปเลยค่ะ อันนี้คือของจริง
จริงทุกอัน
ของจริงอยู่ตรงนี้ มาถ่ายรูปกัน ใครมาเก๊กหล่ออยู่แถวนี้นะ หล่อมาก ยอด มันหันหน้าไปทางโน้น
ตอนนี้แหละครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ พอพิชิตยอดเขาฟานซีปันในวันที่คนมหาศาลแล้ว แต่บรรยากาศก็ยังสวยสุดๆเลยครับผม ประกอบกับข้างบนเนี่ย ลมแรงมากนะฮะ ก็คือพูดกันไม่ได้ยินเลยครับ ตอนนี้เพราะว่าลมพัดแรงมาก บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลย หมอกขาวๆนะฮะ กับฟ้า ฟ้าฟ้าเนี่ยครับ กับมวลมหาประชาชนนะฮะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่ากันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไปวันแรกที่เขาเปิดเหมือนกันนะครับผมเพื่อนร่วมทริปของเราครับ ทริปนี้เป็นไงบ้างฮะ มีกินกินยาอะไรบ้างครับเมื่อกี้ <laughs> แก้แพ้แก้อะไรแต่ที่ส่วนผมนะครับ กินแก้ไมเกรนแล้วนะว่าปวดหัวหนักมาก ไอโบเฟนคือเข้ามา <laughs> โอ้โหเดินลงด้วยความอิ่มเอมครับทุกคน <laughs> คือเมื่อกี้คือถ่ายรูปแบบ อุ้ย เมื่อกี้คือถ่ายรูปเป็นร้อยร้อยรูป รูปเป็นร้อยร้อยวิดีโอเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึง สามารถอัพโหลดได้ เป็นปี ความพิเศษของมันก็คืออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมันก็จะเมฆมันก็จะคลุมแล้วแต่มันไม่คลุม บรรยากาศตอนขาลงนะครับ ถ้าเห็นต้นคลิปจะเห็นได้ว่า คิวเยอะมาก แต่ตอนนี้คือ คือใครมาได้เข้าได้เข้าได้เลยนะฮะ ประมาณช่วงตอนในช่วงเที่ยงเนาะ คือตอนเช้านี่ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เขามาเนี่ย เขา อ่าเพราะมันเปิดวันแรกด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เขาต้อง บางคนก็อยากรีบมา บางคนก็อยาก เอ่อโปรแกรมของทัวร์เนี่ยมันต้องมาตอนเช้าเพราะว่าจะได้กินข้าวเที่ยงอะไรประมาณนี้ครับ เอ่อแต่ว่าพอมาตอนบ่ายนี้บรรยากาศก็คือสบายๆอย่างนี้เลย ไม่มีคิว เดี๋ยวถ้าซื้อตั๋วก็คือไปได้เลย สามารถแบบเดินเดินเดินดุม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 เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ จบไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ House of Moon Vietnam Journey อี พี สี่ พาทัวร์ฟานซีปันกันแบบจัดเต็ม สำหรับ อี พี ต่อไปก็ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ เราจะพาไปกินแซลมอนนะครับ แซลมอนภูเขาสดๆจากฟาร์ม ได้ยินชื่อเสียงกันมานานแล้ว ทริปนี้ House of Moon พาลุยกินถึงฟาร์มเลยนะครับผม จะพิเศษยังไงกดไลค์กดติดตามรอชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ